สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆกลับจากสวนดอกไม้นะคะดูค่ะดอกทานตะวันนะคะเนี่ย ชมบรรยากาศโอ้ยกาสกานะคะเนี่ย อะไรอะฟักทองนะคะ เนี่ยให้เหลืองไปหมดเลย ดูค่ะ ฟักทองที่เขาปลูก ทำ ฮาโลวีนนะคะดู บรรยากาศไร่สวนไร่นาเขา ชมบรรยากาศ เดินทางกลับบ้านนะคะไปเที่ยวสวนดอกไม้มาค่ะทุกคน เสียงพี่สิริก็พูดแจ๋วแจ๋วนะคะ เนี่ยไฟเขียวไฟแดง ดูค่ะ
Nå, nej, det så jeg sgu ikke.
เนี่ย ตรงโน้นก็เนโชนะคะร้านค้าค่ะ ชมบรรยากาศนะคะรถติดไฟแดง Når det kører over Grønlys, hvad koster den, hvis du får bøde?
Ja, for det første så får man 1.500 kroner, og så tager de kørekortet.
Ikke den første gang, hva'?
Den første gang, ja.
Nå.
Det hedder groft uforsvarlig kørsel.
Ja.
Jeg er ikke engang sikker på, at det kan gøre det med 1.500 kroner.
Nej, der op, det er så mange ben.
Ja, men det er der, øj, der er ikke nogen i dag, og så skal du bare se en hverdag, hvis du kommer. Altså fra Næstved, og så skal jeg hjem.
Ja.
Og der kunne jeg sgu godt være kørt.
Nej, vi venter. Ja. ติดไฟแดงนานนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรากี่วิค่ะ โอ้ย บ้านเรานานกว่า ชมบรรยากาศชมท้องฟ้าสวยๆเมฆสีขาวท้องฟ้าสีน้ำเงินใช่ไหมคะสีฟ้า บ้านแถวบ้านนอกนะคะ ตึ๊กตึ๊ก ไม่อยากเป็นหวัดเลยอยากเป็นอำเภอ วันนี้วันเสาร์ก็รถก็เยอะนะคะทุกคน ชมบรรยากาศชมวิวสองข้างทางนะคะ หางานส่งเจ้านายค่ะ ไม่มีงานส่งเจ้านายก็ ทุกอย่างก็ลดหมดเลยนะคะ ทั้งเวลาทั้ง คน ดู ปาดรถคันนี้คือมาสีจับแท้ ปาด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 เบิ่งดูค่ะเพิ่นเฮ็ดสีรถเพิ่น จับหลาย แวะพนุ่งปีด
Jeg ved det ikke.
นะดิ สีเขียวไอ้สีไอ้นั่นสีเขียวสีไอ้ ชมพูเบิ่งค่ะ นำทางค่ะพี่น้อง ไก่ป่า ไก่ป่าอยู่นี่กินแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง โตละ ฉันซื้ออยู่ห้างเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดไอ้ตีแข็งอะ โตละ35โคนกะ35โคนเกือบ200ค่ะโตหนึ่ง น้ำหนักบ่พอกิโลเด้อค่ะพี่น้อง น้ำหนักประมาณ8ขีด9ขีดค่ะ แต่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องคือนก กระดูกกรอบกรอบ สับผัดเผ็ดไหม แซ่บหลายคัก ผัดเผ็ดใส่หน่อไม้ส้ม ผัดเผ็ด ใส่ใบกะเพราก็ได้ค่ะ ผัดเผ็ดธรรมดาบ่ต้องใส่ผักนี่ แซ่บคัก ป่านี่ก็เป็นตา หาเห็ดเด้พี่น้องแต่บ่ได้เคยมาจักเที่ยเด้ค่ะ นี่ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เป็นตาหาเห็ดเด้นี่ จักว่าสิมีบ่บุ บ่ได้มาทางนี้จักเที่ยพี่น้อง มีแต่ขับรถผ่านเด้อค่ะป่านี่ พ่อใหญ่เพิ่นบ่พามาเบิ่งค่ะ เบิ่งต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่เบิ่งค่ะ ชมบรรยากาศข้างทางไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ชิมาขับสิ่งเด้อเพิ่นให้ขับแค่60 ไอ้ไม้ไอ้นี่ข่อยมันตะงอกตะแงกไหม ไม้ขากล้องตัวนี้มันตะงอกตะแงก จักว่าพ่อใหญ่ถ่ายคลิปเป็นจั่งใดบ่ได้เบิ่งยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ถ่าย หม้องนี้เพิ่นก็สิมาส่องสัตว์เด้อค่ะพี่น้องนี่ หม้องเนี่ยที่มีรถจอดนี่ค่ะเนี่ย เป็นตะพานน้อยๆเบิ่งค่ะงัว โอ้ยงัวฝูงนี่งามงาม ขนบ่ยาวเด้อค่ะบ่คือ หม้องที่ถ่ายให้เบิ่งข้างบ้านนั่นขนยาวยาวลูกน่าฮักน่าฮัก นี่งัวนี่ขนเหี้ยนคือบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ขนบ่ยาวจักว่าอันพุ่นอยู่ข้างบ้านพุ่นจักว่าสายพันธุ์อิหยังพี่น้อง บรรยากาศ ท้องฟ้างามงาม อากาศ บรรยากาศนอกเมืองเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอก <laughs> บ้านนอกบ้านนอกคือยังแมงคันทรีว่าซั่น แน่นจมูกแม่พี่น้อง อยู่ดีๆมันก็เป็นหวัดขึ้นมาซื่อๆนี่มื้อเช้านี่ มื้ออื่นสิไปเก็บฟักทองเด้อค่ะพี่น้อง เก็บเบิดค่ะมื้ออื่นนี่เก็บเบิดฟักทอง เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบมันก็ตายเบิดแล้วค่ะ ก็เลยต้องเก็บค่ะ ปล่อยไว้บ่ได้ เบิ่งท้องฟ้าค่ะพี่น้อง งามคักเบิ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านแต่ละหมู่ก็เป็นหย่อมๆเด้อค่ะ Pas på.
Lille pige på cykel. <laughs> บ้านแถวนี้ถูกเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อมาตกแต่งเองก็งามเด้อค่ะ ปลูกใหม่เฮ็ดหยังใหม่ ดอกทานตะวันแห้งหมดแล้วค่ะ เบิ่งนก ขาวๆ อยู่ขี้ดินนั่นนกเด้อค่ะ ดำๆ ขาวๆ นั่นนกนางนวล มาหากินเพิ่นไถเนาะ เพิ่นไถก็อาหารนกหลาย ท้องฟ้างามอีหลีมื้อนี้ เบิ่งกังหันลมค่ะ สามโตอยู่นี่ กังหันลม โอ้ย แอดลงคลิปก่อนเด้อค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แหน่เด้อค่ะ Thank you to everyone for watching my clip video. ขอบคุณมากๆ นะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ